ข้อมูลในหนังสือเนี่ยเป็นยังไงคะข้อมูลในหนังสือเนี่ยมันสามารถที่จะให้หัวข้องานวิจัยหรือว่าแนวทางในการทำวิจัย กับเราเนี่ยได้ดีเลยทีเดียวนะคะเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะในการหาหัวข้อจากหนังสือก็คือว่า ในบรรดาหนังสือนะคะในบรรดาหนังสือนะคะโดยเฉพาะด้านอะไรคะด้านสายสุขภาพนะคะก็จะมีหนังสือที่บ่งบอกถึงเทคนิควิธีการต่างๆอยู่แล้วนะคะ เป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปลองดูตัวอย่างหนังสือกันนะคะเราก็พัก AI ไว้สักนิดหนึ่งนะคะกลับมาดูคุณค่าที่เกิดจากหนังสือกันนะคะเรามาดูนะคะคุณก็มีโอกาสโคชชิ่งนะคะวิสัญญีท่านหนึ่งนะคะแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราก็เอาหนังสือมาคุยกันนะคะในการหาหัวข้อเนี่ยหนังสือเล่มนี้ชื่อว่าอะไรคะ เดี๋ยวมันบังนะคะแป๊บหนึ่งนะ หนังสือเล่มนี้นะคะชื่อว่าการจัดการความเร่งด่วนทาง